มาครับ วันนี้ผมเอากระบะแคปเปิดได้ สอง รุ่นดังมาให้ดู บอกเลยว่าปีโคตรใหม่ ไมล์โคตรน้อย และได้เป็นสีเทาทั้งคู่ แต่เทาไม่เหมือนกัน คันแรกเป็นเทาธรรมดา และคันที่ สอง เป็นเทาแลมโบ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับมิตซูบิชิไททันเครื่อง สองพันห้า เป็นเกียร์ธรรมดา บอกเลยว่าโคตรสวยโคตรจวด และไมล์แค่หมื่นโล ประหยัดกว่าป้ายแดงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาดูกันเลยครับ ข้างหน้าบอกเลยว่ายังสวยยังใส ไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำไฟไหม้กลับมาอย่างแน่นอน ภายในคือเดิมเดิมๆไม่ช้ำขับในเมืองก็ได้ ขับนอกเมืองก็ดี มาที่คันที่ สอง ครับ เป็น Isuzu D-Max ให้สีเทาแลมโบปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์แค่ สองหมื่น โล คันนี้สวยๆนะครับ ไฟนงไฟหน้า และคันนี้ได้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ใครที่ต้องการขุมพลังเยอะ คันนี้ตอบโจทย์คุณสุดๆ และผมแถมแม็กแต่งทรงลงล้อให้ไปขับได้เลย ภายในบอกเลยว่าไม่ช้ำเบาะคือทรงดีมาก ทรงสปอร์ตสุดๆ สนใจ inbox ได้เลย สองคันนี้ใช้เงินออกรถแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวัสดีครับ